คนที่ 3 เกิดขึ้นในซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้แก่ อับดุลนาเซอร์ โอลูวาโทซิน โอลูวาโดยินโซลามี อดาราบิโอโย <gasps> หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าโทซิน อดาราบิโอโย ตัวของโทซินเข้าสู่อะคาเดมี่เรือใบสีฟ้าในปี 2003 ซึ่งกว่าที่เขาจะเดบิวต์กับแมนซิตี้ปะเข้าไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2016 เป็นเกม FA คัพที่แมนซิตี้โดนบิ๊กแมตช์กับเชลซี และด้วยความที่แมนซิตี้นั้นส่งดาวรุ่งไปหลายคนทำให้เชลซีเป็นฝ่ายด่าหน้าบุก สุดท้ายจบเกมเป็นสิงห์บลูที่เอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 5-1 จากนั้นโทซินก็ได้โอกาสกับแมนซิตี้อีกแค่ไม่กี่นัด ก่อนที่สโมสรจะให้เขาไปยืมตัวกับทั้งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและแบล็กเบิร์นโรเวอร์สจนในปี 2020 เจ้าสัวน้อยฟูลแลมได้จ่ายเงิน 1.5 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเซนเตอร์เจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรเข้ามาสู่ถิ่นคราเวนคอตเทจ กว่า 4 ซีซั่นที่ฟูลแลมไม่ว่าจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกหรือเดอะแชมเปี้ยนชิพตัวของโทซินก็โชว์ฟอร์มได้น่าสนใจมีส่วนในการพาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกและอยู่รอดบนลีกสูงสุดจนถึงปัจจุบัน และทั้งซัมเมอร์ที่ผ่านมาโทซินได้หมดสัญญากับฟูลแลมในวัย 26 ปีทำให้หลายทีมจับจ้องรอจองของฟรี แต่เชลซีเป็นทีมที่เร็วกว่ามาคว้าตัวไปเสริมทัพเรียกได้ว่าแข้งรายนี้ไม่จำเป็นต้องย้ายบ้านไปไหนไกล เพราะฟูลแลมและเชลซีต่างอยู่ในเวสต์ลอนดอนเหมือนกัน แต่เข้ามาของเซนเตอร์ที่พอมีประสบการณ์ทำให้เชลซีดูมีเกมรับที่ดีขึ้นถือเป็นของฟรีที่ดูคุ้มค่าและน่าสนใจ เพียงแค่ปีแรกกับเชลซีเขาลงสนามไปแล้วเกิน 40 นัด ยิง 5 จ่าย 1 ซึ่งตัวเลขมีส่วนกับประตูเกือบจะเทียบเท่ากับสมัยค้าแข้งให้ฟูลแลมแล้วทั้งที่ลงสนามน้อยกว่าถึง 3 เท่า